สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 พฤศจิกายน 68 วันนี้เราจะพามาชม บรรยากาศ ท้องนา ที่ทุ่งนาดาว จังหวัดแพร่กันนะครับ ช่วงนี้มีการเกี่ยวข้าวกันเรียบร้อยหมดแล้วครับ พร้อมกับบรรยากาศในสวนทุ่งนาดาว เชิญชมครับ เวลาช่วงนี้ เป็นเวลา 3 โมงเย็นนะครับ อากาศก็เย็นสบายดีครับ พร้อมกับลมหนาวพัดมาเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศหน้าสวน ตามท้องนา มีการเกี่ยวข้าวกันเกือบหมดแล้วนะครับ เชิญชมครับ สวนทุ่งนาดาวนี้ อยู่ในอำเภอเมืองนะครับตำบลป่าแมด จังหวัดแพร่ ไกลจากตัวเมืองประมาณ 3 กิโลนะครับ พร้อมกับขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณมากที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ